มีชายหนุ่มคนหนึ่ง อายุประมาณยี่สิบห้าปี เขาเป็นคนชอบของขลัง แต่เขาเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง อยากจะลอง อยากจะได้ อยากจะโชคดี วันหนึ่งเพื่อนเก่าสมัยเรียนยื่นปลัดขิกไม้เก่าให้กับเขา แล้วบอกว่า ของดีนะมึง ใส่เลย งานจะขึ้นเงินจะมา ตอนแรกเขาขำ แต่ก็รับมา และปลัดนี้ดูเก่า ทั้งเป็นไม้ ทั้งมียันต์บนตัวมัน สีดำคล้ำ เหมือนผ่านพิธีแรงๆมาก่อน ในคืนนั้น เขาวางไว้บนหิ้ง โดยที่เขาไม่ได้คิดอะไร แต่พอตอนนอน เขาฝันว่า ได้ยินเสียงหัวเราะ หัวเราะเหมือนเด็กผู้ชายดังแว่วมาในความมืด เขาสะดุ้งตื่น แต่ปลัดนั้นยังอยู่ที่เดิม วันถัดมา เขาได้โชคเล็กๆ ถูกหวย ได้งานไว เขาเริ่มเชื่อแล้วว่ามันช่วยได้จริงๆ แต่คืนนั้นเขาได้ยินเสียงอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงหัวเราะ แต่เป็นเสียงกระซิบ หิว หิว เขางง แต่ตอนเช้า ปลัดขิกบนหิ้ง มีเลือดซึมออกมา เปื้อนผ้าแดงที่รองอยู่ เขาตกใจ รีบกรีดนิ้วหยดเลือดของตัวเองลงไป เหมือนตามสัญชาตญาณ และทันทีที่หยดลง แสงไฟก็ดับวูบ คืนนั้นเขาฝันดี ได้เงินก้อนใหญ่ ทุกอย่างเหมือนราบรื่น แต่หลังจากนั้นทุกคืน เขาเริ่มได้ยินเสียงเดิม เสียงกระซิบ เสียงเรียก เอาอีก หนูอยากกินเลือดอีก เอาเลือดมาให้ข้า เขาเริ่มติด ทุกวันต้องให้เลือดมัน ในคืนหนึ่ง เขาลืม ไม่ได้หยดเลือดให้มัน กลางดึก ได้ยินเสียงสัตว์ร้อง เสียงไก่ เสียงหมา หอนลั่นทั้งหมู่บ้าน เช้ามา ไก่เพื่อนบ้านตาย เลือดในตัวหายไปหมด เหลือแต่ซากขาวซีด เขาเริ่มหวาดกลัว เลยลองเอาปลัดไปทิ้ง แต่พอกลับมาบ้าน มันกลับมาอยู่บนหิ้งเหมือนเดิม ในคืนต่อมา เสียงหัวเราะดังขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่ฝันแล้ว แต่มันดังอยู่ในห้องจริงๆ และเขาเห็นเงาเด็กชาย รูปร่างผอมดำ ยืนข้างหิ้งจ้องมาที่เขา เขาบอกแฟนสาว แฟนสาวร้องไห้ ขอให้หยุด แต่เขาทำไม่ได้
เขาลองไปหาหมอผีท่านนึง หมอผีถึงกับส่ายหน้าแล้วบอกว่า ของมันเลือกแล้ว
มึงหนีมันไม่ได้แล้ว ในคืนนั้นมีเสียงกระซิบที่เปลี่ยนไป เอาเลือดของคนมาให้กู เขาฝันว่าตัวเองเดินเข้าไปกลางบ้านเพื่อน ถือมีด แล้วตัดเลือดของเพื่อนมาหยดลงที่ปลัด ตื่นเช้ามาเขาพบว่าเสื้อผ้าเปื้อนเลือดมีมีดวางอยู่บนข้างเตียง และเพื่อนบ้านที่หายไปจริงๆ เขาพยายามฆ่าตัวตาย แต่ไม่ตาย บนหน้าอกของเขาปรากฏรอยสักเป็นรูปปลัดขิก ฝังลึกเข้าไปในผิวหนัง ในคืนสุดท้ายเขาหายตัวไป ต่อมาหมู่บ้านเริ่มมีคนตายทุกคืนทุกคืน ในทุกศพจะตัวซีดขาว เหมือนไม่มีเลือดในกายเลย และทุกครั้งที่มีศพ จะมีคนเห็นเงาเด็กชายหัวเราะ ยืนอยู่ใกล้ๆกับหิ้งบูชา เรื่องนี้จบลงตรงนั้น แต่เพื่อนที่เคยให้ปลัดขิก กลับมาเล่าเสียงเรียบว่า กูยังมีอีกอันมึงสนใจไหม